มันต้องมีอะไรสักอย่างอะเดี๋ยวเปิดเพลงให้พวกมันก่อน มูนโอ้ย สรุปยังไงเนี่ยสองคนเนี่ย มันบอกมูนบอกว่าอย่าให้วิวแซวแซวมันเยอะ
มีใครที่เขาเฝ้าคอยเธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ
มันบอกแบบเนี้ยพี่เกลือ
yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองเธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
เข้ามาผิดจังหวะคืออะไร วันนี้เป็นพอสอจีน
ลอยมาอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรัก
เฮียเอ็มสวัสดีนะคะ
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้
ผมอยู่บ้านเออ
น
กำลังสอบถามขวดไปว่านอนที่ไหนเมื่อคืน
ก็อยากให้เธอเข้าใจ
ขวดนอนที่ไหนเมื่อคืน พี่เกลือเดี๋ยวน้องก็โกรธหรอก
ไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ
พี่โอสวัสดีค่ะ
ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้าง
บอกเขาไปฝ้ายว่าเมื่อคืนน้องขวดนอนที่ไหน
ไปสักที
สวยปะ
ว่าใครที่อยู่ตรงนี้
ชุดวิวสวยปะล่ะ
รู้ยัง
พี่เพชรสวัสดีนะคะ อยู่ด้วยกันค่ะฮะอยู่ด้วยกัน <laughs> กูจะบ้า ไอ้โมแสดงว่าแกโกหกพี่อะดิ ใช่ปะ ใช่ไหม
Yeah
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
พยายามเฝ้าดูเพื่อจะได้รู้ว่าเธอชอบอะไรพยายามเข้าใจจะได้มีเรื่องคุยกับเธอ
ชุดนี้เป็นพอสอจีน พี่สาวจีนค่ะ
ที่เขานั้นคอยเฝ้า
เครู้เรื่อง เมื่อวานเขาไปหากันแล้วนะ
รู้ยังแค่ต้องการดูแลได้อยู่ข้างเธอเสมอ
ไปหากันมาแล้วใช่ปะ ยอมรับมาเดี๋ยวนี้
รักปล่อยไปแต่ไม่ได้บอกใคร
พี่เกลือทำไงวะเนี่ย
ๆในใจ
เราจะได้ไปงานแต่งแล้วปะ
ไม่ใช่พรหมลิขิตที่เขียนเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจก็อยากให้
เชื่อผู้หญิงเพราะผู้หญิงจะไม่โกหก เมื่อคืนไป ไปห้องไฟมาหรอมูล
ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้ง
พี่สายลมสวัสดีนะคะ
ได้ฟังเพลง
น้องเกดทานข้าวยัง
ก็อาจจะพอได้รู้ใจ
เพลงนี้ให้ให้ไฟกับมูลนะ
ที่มันทำยังไงก็ไม่กล้า
พี่สายลมทำอะไรอยู่เนี่ย
สักที เมื่อใคร อยู่ตรงนี้รู้ยัง
เปล่าค่ะหนูมาบ้านพี่ขวด <laughs> แซวคนอื่นจริงๆเลยแล้วไงอ่ะ <laughs> พี่เห็นตอนน้องเป็นคนกล้าพี่เห็นน้องเป็นคนกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ รอฉุดเธอตอนเผลอ
เธอคง
ว้าย
ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ
ขำว่ะ
ดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็
ถามจริงเมื่อคืนเนี้ยอยู่ด้วยกันใช่ปะ
กับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที
ไม่อยู่แล้วแกอยู่ไหน
นี้รู้ ยัง
<laughs> เดนก็บอกไปดีเห็นหมดแล้วเห็นอะไรวะ หนูสืบมาเลย <laughs> ได้พี่โอ
Cause I like you,
ผู้หญิงเขามักจะไม่โกหกนะ
I need you baby.
ผู้ชายอะชอบโกหก ไอ้ขวดเห็นช้างน้อยกันแล้วโอ้กูจะบ้า <laughs> สรุปว่ายังไงเนี่ยฝ้ายไหนพูดมันดีเราต้องชั่งน้ำหนักก่อนว่า
เธอคงยังไม่รู้
ทางไหนอัน
คน
ทางไหนมัน
เธอแอบ
มันหนักกว่ากัน
แต่เธอทำอะไรเพื่อเธอ
ขอเพลงได้น้องฝ้ายขอเพลงพี่วิวไหม
ได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างใน
หนูอ้วอ่อยแล้วพี่ขวดกลัว
พูดออกไปสักที
ผม
ว่าใครที่อยู่ตรงนี้
ผมแมนพอพี่
ด้วยมีเพลงรู้
เป็นหนูนะพี่ดึงเข้า
True Fantasia นะครับ
จริงเหรอ มาคุยจอเล็กกันมาล่ะจบจบ พี่เกมสวัสดีนะคะ <coughs>
จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็น
เพลงประจำ
ไหน
<laughs>
จะมีเพียงแค่คุณ คน
วันใดที่เหนื่อยล้าอย่าลืมพักผ่อนและเอนกายเนื่องจากภารกิจที่ฉันเลือกกลับไม่ได้ฉันรับรู้ถึงการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย
วิวรอผมตรงนี้วิวยาวเนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ย วิวตัดเองถ้ามันเป็นอย่างนี้
ถ้าวันใดไม่มีฉันจงอดกันและอดทนให้ได้จักรวาลอันกว้างใหญ่ฉันเชื่อในพรหมลิขิตความรักไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลทางฟิสิกส์ฉันเกิดมาเพื่อรักต่อให้มีแค่หนึ่งชีวิตแม้อาทิตย์จะเป็นศูนย์ฉันจะรอในทุกมิติ
ก็เห็นอยู่ ก็เห็นอยู่หกโมงเช้าอ่ะ เห็นที่ไหน เฮ้ย มันยังไงกันวะเนี่ย เรื่องนี้มันยังไงกันวะ
จักรวาล
แล้วก็เป็นป้าข้างบ้านด้วยดิ
เพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด ขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่ากี่ชาติปางไหน
มูลแกก็ไปให้มันจบจบไปเหอะกูรำคาญว่ะ
จะมีเพียงแค่คุณ คนเดียว
เขารักมึงมึงก็ยังเล่นตัวอีก
ผมมีหนึ่งชีวิตและหนึ่งในภารกิจแบกไว้ในบ่ามีอาจและทิ้งในสิ่งสำคัญประดับเอาไว้ด้วยเหรียญผู้กล้าถึงแม้จะไกลมากและถึงว่าฉันจะไกลบ้านไม่สนว่าใครสร้างให้จำเอาไว้ว่าเสียสละเพื่อใครบ้าง Start the engine สาม
ป้าอย่าลืมลุงนะ โอเค ผู้หญิงเขาไอ้นี่แล้วอ่ะผู้หญิงเขาเปิดให้ขนาดนี้แล้ว
สองและจุดระเบิดและอธิษฐานตอนดาวตกมันคือพรอันประเสริฐฝากความห่วงใยให้เธอคนนั้นที่อยู่ในออฟฟิศได้แต่นั่งดูรูปภาพเธอตอนนี้จากใน cockpit สองนาทีต่อจากนี้เอส
เขาเหมือนแบบว่าประตูห้องที่ไม่ได้ล็อกอะเข้าใจปะ <laughs> เปิดใจอะเออ อย่าโกหกพี่วิวสิเตง
อาร์ บีจะหมด อีกไม่นานคงกลับไปตามหาที่เราได้ตกลงมองเห็นแต่เปลือกโลกและมองไม่
อ้ายอะไรอะน่ารักอะขอบคุณนะคะ
ทางดวงจันทร์อยู่ข้างหน้าฉันกำลังไปเก็บมันมาฝากแสงอาทิตย์ว่าฉันโคจรอยู่รอบเธอแต่ถ้าฉันไม่กลับและทางช้างเผือกคือจุดที่พบเจอและเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันกำลังขาดแต่จำเอาไว้เราห่างกันเพียงแค่ชั้นบรรยากาศ
พี่เกม อุ้ยสี่สิบสองเพชรเลยเหรอขอบคุณนะคะ พี่สมทวยคงควรคอย
เพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็น
สวัสดีนะคะ พี่เกมมามาเผือกเรื่องเรื่องน้องวิวไหมน้องของวิวไหม
ไม่ว่าจะอยู่ภพใด
เขาจะแต่งงานกันแล้วนะล่าสุดอะ
ไม่ว่ากี่ชาติปางไหน
มูลพี่ขอโทษนะ
จะมีเพียงแค่คุณ คนเดียว
ไอ้มูลแกเป็นคนกลัวความรักตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ขึ้นสวรรค์ผ่านมรสุมฟ้าฝนหลงทางห่างกันเสมือนอาทิตย์กับจันทร์ยังไงเธอก็ต้อง
คือใครอ่ะ
กับฉัน
เกมไหน
รักติดกันก็ให้เธอนอนฝันดีแม้ในยามที่ยากฉันก็จะคอยพักดีแล้ววันไหนเธอเหนื่อยลองมาเอนกายพักพิงเพราะฉันจะดูแลข้างเคียงอยู่ตรงนี้
follow ก่อน ขาดเธอไม่ได้เธอเป็นเหมือนอากาศถ้าหากต้องเสียเธอไปฉันเหมือนมีแต่ อยู่ในสังกัดเดียวกันมาก่อน
Me know
แอด วี แอด หรอ
ไม่ลาจาก
พี่จิตรพานุสวัสดีนะคะ
เราอยู่ใกล้กันเพียงนี้แค่ฉัน
เมื่อคืนยังอ้อนกันอยู่เลย
จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน
กลัวนานละพี่มาเข้าสังกัดเร็วเร็วเร็วตามมาเร็ว
จะ เพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด
ขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่ากี่ชาติปางไหน
จะมีเพียงแค่
สวัสดีค่ะแนน
คน
แนนไลฟ์เปล่า
จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน จะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด
ไอ้ยะ ขอบคุณครับ
ขอมีเพียง
หนึ่งดาวยังเนี่ยที่ลาเวนเดอร์สวัสดีค่ะน้องเกมขอบคุณนะคะ
จะมีเพียงแค่คุณ คน
อุ้ยหนึ่งดาวหนึ่งดาวคือสองร้อย เออสายเปย์ สายเปย์นี่หว่า สายเปย์ที่แท้ทรู จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน วันนี้จะรอดสัก สี่ดาว เอาเพลงอะไรดีนะแมงแคงปะเมื่อวานเนี้ยมีคนขอเพลงเพลงแมงแคงแบบ แล้วสรุปยังไงเนี่ยความรักของพวกแกเนี่ย พี่ฟอร์จูเนอร์สวัสดีนะคะ โซดาป๊อป เงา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  ชุดเซลอะ ไอพุงอ่ะ กระต๊อบสวัสดีนะคะ ฉันไม่ติดแล้วกาแฟ ฉันติดแกมากกว่า
หัวใจตอนนี้ไม่ว่าง
ก็มีเธออยู่ข้างๆนี่ไงโอ๊ยผมเป็นงี้วะ
เธอทุกวัน
ทุเรศอ่ะ
เพียงมันทำให้เบื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไง
ไม่ติดกาแฟแล้วติดฝ้ายเหรอ
ไม่สงสัย วันแรกที่มาวันนี้จะไม่เปลี่ยนเลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง แฟนผมน่ารักจังเลย
ตี
เจอแบบนี้ก็
ตีชุดวิวสวยป่ะวันเนี้ย
ใครจะมองว่าผมข้างรัก
ก็ไม่เป็นไร
แฟนผมน่ารัก
เป็นไงปวดฟันหายหรือยังเธอ
แบบนี้ก็ไป
มาพอดีเพลงเลยใช่ไหม
อยากหยุด
สวดยอดไปเลย
เลย
สวดยอดไปเลยครับเพลงเนี้ยครับ
นี่เพื่อนไงยังจำได้อยู่
น้องเกมอายุเท่าไหร่หรอ
แต่ก่อนนี้ตัวแทบติดกันเดี๋ยวนี้แค่ทักแชทกว่าจะอ่าน
ไม่ติดแล้วกาแฟติดอะไรดีนะ
มหาศาลเวลาตอนนี้ขนาดเจอแทบจะกราบขอขมา
ติดอะไรกันดีนะ
หน่อยนะจ๊ะถ้าเพื่อนจะดีและคง
ยี่แปดครับโอ้หุยตีเมื่อกี้
แรกที่มาวันนี้จะไม่เปลี่ยน
เมื่อกี้
แบบนี้จะไม่ให้
เย้ ขอบคุณนะคะอาติ อาติน้อย
จังเลยครับเจอ
หุยตี ได้เพชรอะไรอ่ะ
ใครจะมองว่าผม
ได้คูณห้าสิบคืออะไร ฝ้ายเป็นคนจังหวัดแพร่เหรอ
เกินไปครับเจอแบบนี้ก็ไปครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ตีเมื่อคืนเมื่อคืนเตะบอลชนะปะ
ขอต่อยทีนึงได้ไหม ขอกัดคำหนึ่ง
เย่ขอบคุณนะคะ เต้าโอน จังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่
หรอแล้วปวดฟันเป็นไงบ้างอะ
เกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดิครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ปวดฟันดีขึ้นยัง
แฟนผมน่ารัก
โอ้ยพุงใหญ่ว่ะ
ใครจะมองว่าผม
ไม่ค่อยปวดแล้ว แสดงว่ากินยาแก้ปวดโอเคใช่ไหม
เกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตาย
ทำไมมันขึ้นว่าวงล้อลัคกี้พร้อมแล้วคืออะไรวะ ฉันงงว่ะ วงล้อลัคกี้คืออะไรวงล้อโชคดีอะไรสักอย่าง ถ้าหมุนแล้วมันจะได้ถั่วเหรอวะ
จังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
งง
ใครจะมองว่าผมคลั่งรัก
ก็ไม่เป็นไร
ผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ขอบคุณนะคะ
Yeah.
สามร้อยถั่วแล้วเย่ สู้ๆวันนี้อยากให้พี่คองมาแบบหลงเข้ามาแล้วก็มาโยนให้หนึ่งพัน
All I hear is rooftop.
แบบงง
Baby, tell me why you have to go. 'Cause this pain I feel it won't go
ๆพรุ่งนี้ฉัน พี เค อ่ะ
And today
ฉันลงสามทุ่มฉันไม่รู้ว่า
I'm officially missing you.
ฉันต้องมาไลฟ์กี่โมงฉัน
Thought that from this
ต้องฝากลูกไว้กับคุณยาย
escape, but I thought it long enough to know there ain't no way.
Hey and today มากี่โมงสัก สักสองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง แต่ว่าตอนเช้าก็ไลฟ์นั่นแหละ แต่จะมาสักสองทุ่มครึ่ง ขึ้นไลฟ์สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งสามทุ่ม พี เค สามทุ่มครึ่งก็ลง ลงไปนอนง่วง
All I do is lay around, two years for tears from looking at your face on the wall.
ไม่ได้ออกนะคืออะไร
A week ago you were
My baby.
Now I don't even know you in.